สวัสดีครับวันนี้เรา จะมาบอกนะครับนี่สิ่งที่เรารอคอยมานานนะครับ สิ่งที่เราได้ทำนะครับ แล้วก็มานั่งคุยกับ ผู้ประสานงานนะครับพี่ดวงของเรานะครับ
สวัสดีครับ
ผู้ประสานงานเรื่องวิ่งต่างๆนะครับ นี่คือเหรียญรางวัล
เหรียญรางวัลของเราด้านหน้าด้านหลัง
นะครับเหรียญรางวัลของเราด้านหน้าด้านหลังนี่ครับ
นี่เนาะ
ที่เราจะเตรียมพร้อมในวันนั้นนะครับ ที่จะมอบให้แต่ละรุ่นนะครับ
สามสีเลย
มีรุ่นอะไรบ้างครับ มีรุ่นอะไรบ้างครับ
มีรุ่น 21 กิโลนะครับฮาล์ฟมาราธอนเนาะสายสีทองนะครับ
ครับ 21 โลใช่ไหมครับ
21 กิโลครับ
ครับโอ้เยี่ยมมากสวยมากเลย
แล้วก็ สีดำสำหรับ 10 กิโลมินิมาราธอน
อ๋อสีดำแล้วเป็นสายเป็นสายใช่ไหมครับ
นะ ครับสีขาว ใช่ สีขาวสำหรับ fun run ก็
fun run คือ4
เราแยก
โล
ใช่ เราแยกตามเบอร์วิ่งเลยตาม bib
ครับ
นี่ครับ สีตามตรงกันเลย เป็นคอลเลกชันเลย
ครับผม
งานนี้บัวขาวจะเต็ม
นะครับอ๋อนี่เป็นผ้าเป็นผ้านะครับกัน
นะครับ เป็น
น้ำกันอะไรทุกอย่าง
พลาสติกไวนิลเลยครับ
นะครับรับรองว่าทนหนาแน่นตึกนะครับ
สะสมได้เลยเป็นที่ระลึก
นะครับ แล้วก็รู้สึกก็เป็นครั้งที่2แล้วครับที่เราได้
ใช่ครับ ก็เนี่ย อันนี้ปีที่แล้วเนาะ
เคยเป็นที่แล้ว
ปีที่แล้วของเราแล้วปีนี้เสื้อเป็นไงครับบัวขาวโชว์เลย
นะครับนี่ปีนี้นี่เสื้อนี้ครับ
นี่ตัวนี้เป็นผ้า
นี่ เป็นผ้ายืดแล้วก็ข้างหลัง
อันนี้เป็นเสื้ อยืดอันนี้เป็นใส่เล่นกีฬาเลย ผ้าไนลอนมันๆครับ
เสื้อข้างหลังแล้วก็เป็น แขนกุดเหมือนเดิมนะครับแล้วเป็นผ้าที่เบาๆสบายๆนะครับ
สวยงามครับ ใช่ครับ แล้วก็ <coughs> ในส่วนของเหรียญวิ่งนะครับ สิ่งที่เราอยากจะมา
ครับ
บอกกับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่จะมาวิ่งว่า อันเนี้ยไม่ได้กันทุกคนนะครับ
ไม่ได้เลยทุกคนด้วย
ใช่ เพราะว่ามัน limit เป็นของ
ครับ
มันใช่ของบัญชาเมฆพิมพ์
จำกัด
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
สำหรับเหรียญ 21 กิโลนะครับ มี 150 เหรียญ
อ๋อมีแค่150 เหรียญอ๋อ 150 เหรียญครับ
เพราะฉะนั้น 150 เท่านั้นเพราะฉะนั้น 150 คนแรกที่เข้าเส้นจะได้รับ
เหรียญ
เกินใช่ เพราะฉะนั้นต้องสู้กันหน่อยนะครับ งานนี้
อ๋อ
ปกติจบคนวิ่งจบเรียก finisher 150 คนแรกเราจะเป็น fighter ต้องสู้ต้องซ้อม
ได้ข่าวว่าปีนี้คือแต่ละรุ่นเนี่ยสมัครเกินอัตราหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ตอนนี้ 21 กิโลนี่ 150 เหรียญแต่คนสมัครไป 170 180 แล้วครับ
ครับ อ๋อ
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะถึง 200 กว่า 300 เลยนะ
แต่ละรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ของรุ่น 21 นี่ก่อนใช่
อ๋อ 121
แต่คนที่มากันเยอะมาก ซึ่งโหตอนนี้คนวิ่ง 10 กิโลกันเป็นเรื่องธรรมดาเลย 10 กิโลนี่ เราเตรียมเหรียญไว้ 350 เหรียญ
โอ้ตอนนี้ครับตอนนี้
480 แล้ว
จำนวนผู้คนจะวิ่งใช่ไหม
จะ 500 แล้วใช่เพราะฉะนั้น
จะ 500แล้วโอ้
350 ท่านแรกเท่านั้นนะครับที่จะได้รับเหรียญนี้
ครับ โอ้โห
limit นะครับ มี
ต้อง
คุณค่ามาก
เอาไม่งั้นก็ต้องแข่งสู้กันหน่อยใช่ไหมอ๋อครับผม
ต้องแข่งต้องซ้อมครับต้องซ้อม ว่าต้องเพราะต้องวิ่งแข่งกับบัวขาวด้วยนี่บัวขาวจะวิ่งด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับ
ครับ
fun run นะครับ fun run เรามี
ตอนนั้นนะ 4 โล
จำนวน 500 เหรียญนะครับ
500 เหรียญ
500 เหรียญ fun run นี่
เยอะหน่อย
ก็ สำหรับผู้ที่วิ่ง fun run จะได้แต่เหรียญ
ได้แต่เหรียญ
แต่ว่าผู้ที่วิ่ง
ไม่มีเสื้อ
21นะครับกับ 10นี่จะได้เสื้อด้วย
ได้เสื้อด้วยรับเสื้อไปด้วย
ได้เสื้อด้วยได้เสื้อด้วยนะครับ ก็อันนี้ 500 เหรียญนะครับซึ่งก็คนสมัครเยอะแล้วเหมือนกัน
500เหรียญ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวพวก
ยังจะมีอีกต่อไป
เห็นบอกว่าชาวบ้าน
อาจจะลงแข่งด้วย
ที่สุรินทร์นักเรียนที่บ้านโนนสวรรค์อยากมาลง
ยังอันนั้นยัง อยากมาลงเยอะเลยครับเยาวชนครับ
อยากจะได้เหรียญ อยากจะได้เหรียญเหรียญมีจำกัด limit
จะ มีจำกัด limit ครับ
เรียกว่า เขาเรียกอะไร limited
limited
ใช่ไม่ได้ได้ทุกคนต้องต่อสู้กันนะ
ถือว่า ใครได้และถือว่าได้เป็นของ
ใช่ครับ
ชื่อคือภูมิใจที่ได้อะเนาะ
ใช่ใช่เป็น
เพราะว่าทุกคนต้องแข่งเข้าเส้นชัยอะเนาะ
ใช่
ครับ
ก็คือเหมือนบัวขาวแหละที่เป็นนักสู้อ่ะต้องเป็นนักสู้
ครับ นี่ครับ แต่ละเหรียญ
คือ
แต่ละรุ่นนะสายไม่เหมือนกันนะครับสายไม่เหมือนกันเป็นสายดำสายขาวสายเหลืองนี่คือ
ใช่อะ สายดำสายดำก็เบอร์ดำตามระยะเลย
สายเหลืองเนี่ยสายเหลืองนี่โหดสุดครับสายเหลืองนี่
ใช้ทองครับ
สายเหลืองสายเหลือง
โอ้สายเหลือง
ใช้ทองครับ
<laughs> สายทองสายเหลือง
สายเหลือง สายทองสายทองครับสายทอง
เออสายทองเรียกสายทองสายเหลืองดู
นะครับ สายทองนี่คือ21โลนะครับโหดครับมีแค่150เหรียญนะครับใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับผม ใช่ใช่อันนี้ 350
21 โล นะท่านก็
อันนี้500
สู้กันหน่อยแล้วกันนะครับท่านไหน
ครับ แล้วก็
แล้วก็จะมีรางวัลให้ด้วยใช่ป่ะที่เขาเป็นผู้
ใช่สำหรับ 21กิโลกับ10กิโลเรามีรางวัลจากบัวขาวนั่นแหละที่เตรียมไว้ให้เขาครับ
มี รางวัล ครับที่เตรียมมาให้ด้วยนอกจากเนื้อนอกจากเสื้อแล้วก็เหรียญแล้วก็มีรางวัลให้ด้วยนะครับแล้วเตรียม
ใช่มีรางวัลแล้วก็รางวัลใหญ่คือรางวัล overall
โอ้
ชายและหญิงไม่ว่าจะรุ่นอะไรหากเข้าคนแรก
ครับ
เป็นรางวัล overall รางวัลใหญ่เลยมีเงินรางวัลมีตั๋วเครื่องบิน
โอ้ มีเงินรางวัลมีของตั๋วโอ้มีตั๋วเครื่องบินด้วย
โอ้ ใช่โอ้
ไม่ใช่เรื่อง เล็กๆนะเนี่ย
ไม่ใช่เล็กๆโอ้โหงานวิ่งนี้ งานวิ่งแบบนี้ไม่มีแล้วเขาผมเห็นใน Facebook เขาไอ้นี่กันบอกงานวิ่งพี่บัวแมนแมนฟรีๆไม่มีอีกแล้ว
นะครับ อันนี้ฟรีคือเราเปิด open เลย
ใช่พี่บัวอยาก
คืออยากจะให้คนรู้ก่อนไง
นะแล้วก็อยากให้คน
นะครับเดี๋ยววันข้างหน้าค่อยว่ากันวันนี้เราให้ทุกคนมาร่วมสนุกก่อน
มาที่ ใช่อยากให้คนมาที่บ้านเยอะๆเนาะ
เพราะวันข้างหน้าเราก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆแล้วก็
ใช่
รอดูนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามันจะมา คือมาประกาศให้ทุกคนได้รู้แล้วว่าเหรียญเรามาถึงแล้วนะครับแล้วก็ป้ายแล้วก็เสื้อทุกอย่างพร้อมละ
ครับ แล้วก็ ใช่พร้อมแล้วแล้วก็
รอ วันเจอกันวิ่งนะครับ
ตอนนี้ คนสมัครเยอะมาก
ครับ
เราก็ เราจะปิดรับสมัครเราจะปิดรับสมัครวัน
อ๋อเราจะปิดละ
จะปิดรับสมัคร
วันไหนครับวันไหนครับ
วันอาทิตย์นี้แล้ว
คือตอนนี้คือ อัตราเริ่มคืออัตราเต็มละ
ใช่ ใช่วันอาทิตย์ที่30มกรานี้
วัน นะครับ
นะครับน่าจะถึงผมยังไม่แน่ใจในต้องเข้าไปดูที่เว็บว่ากำหนดเวลาน่าจะอาจจะเป็นเที่ยงคืนวันอาทิตย์เท่านั้น
อืมครับผม
เพราะไม่งั้นเรารับไม่ไหวแล้วคนเยอะมาก
ครับผม
ใครที่สนใจต้องรีบสมัครนะครับรีบลงทะเบียนเลยต้องลงทะเบียนมานะครับโดยเฉพาะ
อืม
21กิโลกับ10กิโลเนี่ยเพราะว่ามีเงินรางวัล
อืม ครับ
คุณต้องมี number คุณต้องชื่อต้องตรงกันเราต้องตรวจสอบเราถึงจะแจกรางวัลให้ได้ถ้าได้รางวัลถ้าวิ่งเข้าเส้น
อืม
ครับผมแล้วก็เราก็คิดว่า 21 กิโลนี่เราคงจะรับอีกไม่เกิน100คนหรอก
อืม
นะครับเพราะว่าคนเยอะมากแล้วตอนนี้แล้วก็ 10 กิโลนี่480 แล้วอ่ะ
เนาะ
ผมคิดว่าเราน่าจะมีการ limit คนอยู่ที่แค่ประมาณ 500 กว่าคน550
อืม
คน
ครับ
ครับแต่ Fun Run นี่เราอยากให้มากันเยอะๆเราเตรียมเหรียญไว้500เหรียญ
อ่า โอ้
แต่ก็ถ้ามาเยอะกว่า500
ผมว่าน่าจะเยอะเพราะว่าจะมีเยาวชนที่บ้านนะเด็กนักเรียนน่าจะเยอะแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่อยากจะลองวิ่งดูเหมือนกัน
เออ ใช่ใช่ครับผม อ่า ครับแล้วก็500คนที่จะได้เหรียญกลับบ้านไป สวยงามมากครับ มีทั้งสัญลักษณ์บัญชาเมฆเนาะของค่าย
ของค่ายนะครับแล้วก็มีวันตั้งหรือว่าโลโก้ของงานนะครับ
บัญชาเมฆยิมแล้วก็ โลโก้ของงานครับแล้วก็ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
ครับผมโอ้
นะครับของราชภัฏสุรินทร์แล้วก็ การท่องเที่ยว Amazing Thailand
อืม Amazing Thailand นะครับ
ครับที่สนับสนุนงานนี้
การท่องเที่ยวนะครับทท
มากันเยอะๆครับ
Amazing Thailand
ตื่นเต้นเนาะเราตื่นเต้น
<coughs> ครับก็อย่างนี้ก็ คือทุกอย่างบอกพร้อม เราพร้อมแล้วล่ะทีมงานทุกคนพร้อมแล้วครับเราก็รอวันที่เจอกับทุกๆคนในวันวิ่งแล้วกันเนาะยังไงก็ขอให้ทุกคน
ครับผม
เตรียมพร้อมสำหรับวันนั้นนะครับ ครับก็มาบอกข่าวดีวันนี้เนาะ
ครับผม ใช่เจอกันแน่
ครับผมโอเคครับเจอกันนะครับ
ได้แน่ๆซ้อมมานะครับซ้อมมา
โอเคครับ ซ้อมนะครับต้องซ้อมนะครับไม่ซ้อมนี่อดได้เหรียญนะครับเพราะว่าเหรียญเรามี่จำนวนจำกัดนะครับแล้วก็ป้ายต่างๆนะครับโอเคครับก็บอกทุกคนนะครับเรื่องประชาสัมพันธ์เรื่องวิ่งนะครับเพราะเราพร้อมแล้วนะครับรอวันเจอวัน
ใช
<laughs> เจอกับนักวิ่งในวันนั้นครับ
ใช่เยอะแยะแล้วก็
ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ